อีเล็กมันวิ่งมา
คนไหนก็นอน
ไอเล็กมันเร็วมาก เฮ้ยการ์ดมันนอนเลย
เดี๋ยวมาดีเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อ่ะ เดี๋ยวขอนิดนึงขอนิดนึงอวยพรทีละคนละกัน ขออวยพรทีละคนละกันพี่ส้ม
ก้อนใหญ่มาก
แก่จุด ขออวยพรนิดนึงอวยพรเกมนิดนึงนี่อัดคลิปอยู่
หน้าบาน
โอ้โห พี่เล็กพี่เล็ก
ขอให้โนตมโนตมนะคะมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้
รวยเฮงๆนะคะ
ขอให้มีนมของคืนนี้ขอให้ได้ขอให้โดน
มีความสุขมากนะคะขอเซ็กสามีได้ไหมคะ
แล้วก็สามีค่ะ
สุขมากๆสุขภาพแข็งแรง
นี่
รักไหม
รักเลย
ดี อวยพรเกมหน่อยแม็กอวยพรเกมหน่อย
Happy birthday ขอให้ลูกเยอะๆผัวเยอะๆเฮ้ยผัวคนเดียว
อ้อนอ้อนอวยพรเกมหน่อย
ขอให้ว่าได้ผัว
ขอให้มึงเสียไป
ปาน
ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ไว้นอนกับเราเหรอ
ไอ้หลุย
เกมมีความสุขมากๆ birthday birthday อ้าวไอ้เจ้าของวันเกิดไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า
เสียเงินด้วยเนี่ย
ตี 2นะตื่นนะ
เอาขึ้นเกมเลย
อ้าวไอ้เจ้าของวันเกิดไปไหนแล้วอ่ะ มันเอาเค้กไปด้วยหรือเปล่า
ใครไม่เปิดไฟ
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ได้จะเข้ามาอะไรวะเนี่ย
นึกว่าไอ้เกมเอาไอ้เกมอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
กูเสียประมาณ